เบิ่งพี่น้องไปเก็บเห็ดมามื้อนี้มีแต่ดอกใหญ่ๆบานๆพี่น้องเอ้ย ได้เต็มกระจาดเลยพี่น้อง มันดอกใหญ่ดอกบานเนาะพี่น้องคือส่งได้หลายคักคัก โอเคค่ะ ไปเบิ่งการเก็บเห็ดกันเลยค่ะ อันนี้คือเห็ดตัวอย่างเนาะค่ะเนาะ
โอ้ยมาหอดป่าละพี่น้องเอ้ย ขึ้นเขามาพี่น้องเอ้ย เสียงเศร้าหาบหาบพี่น้อง โอเคเนาะค่ะเนาะเรามาเก็บเห็ดกันพี่น้อง ดอกกำลังงามๆเลย ขากำลังงามๆพี่น้อง เป็นไง เห็ดกำลังเกิดอีกพี่น้องเฮ้ยหน้าหนาวกะสิมาแล้ว เบิ่ง เพิ่นอยู่ใต้ เงาไม้พี่น้อง กำลังงามๆเลยบางเนี่ย เบิดแล้วพี่น้องเพิ่นอยู่ข้างบนเพิ่นไปเบิ่งเด้อ พุ่นนะพี่น้องเขาไหมพุ่นนะ กลุ่มหนึ่งพี่น้อง มาเบิ่งกลุ่มนี่พี่น้องดู เพิ่นเฒ่าไปพี่น้องมาเบิ่งดู โอ้ย โอ้ยกลุ่มนี่เฒ่าแล้วพี่พี่น้องมึงดูหั่นน่ะ มันเฒ่าไปแล้ว โอ้ยอันนี้พ่อเจ็บยินพี่น้อง โอเคเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวยายพรปีนเขากันพี่น้อง เบิ่งพี่น้องเห็ดมันปูแม่ โอ้ยโพดพ่อนะพี่น้องเนาะ ดอกบักใหญ่ๆเลยพี่น้องเด้อ พี่น้องดอกงามบ่ เบิ่งพี่น้องเบิ่งเห็ดไข่ดูดอกนั่นแม่ เห็ดไข่เนาะเห็ดไข่เนาะเห็ดยายพรหรือว่าเห็ดไข่พี่น้อง มาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่งซอยยายพร เห็ดมันปู พี่น้องมีแต่ดอกใหญ่ๆเบิ่งดูนี่ ป๊าด ดอกใหญ่ๆสวยๆเลยพี่น้องมึงดู ของขาขาดแล้วพี่น้อง มามาพี่น้องมา มาหมุนเก็บเห็ด ซอยยายพรพี่น้อง พี่น้อง เห็ดไอเห็ดดำขาสีส้มก็กำลังเกิดพี่น้องมึงดูเห็นบ่ ป๊าดกำลังเป็นจีตะเปาะตะเปะพี่น้องหลายเลยพูดน่ะ มึงดูพี่น้องอืม ทั้งเห็ดมันปูที่นี่พี่น้องเอ้ยพูดน่ะ พี่น้องมึงดูพูดน่ะ อยู่ใต้เหอะใหม่เว้ยเฮ็ดได้เสียเอาได้พี่น้อง มาหาเก็บดอกใหญ่ๆเนี่ยแหละพี่น้องมึงดูพูดน่ะ เห็ดมันปูพี่น้อง อีพ่ออีแม่เห็ดมันปูแต่ไหน โอ้ยนี่ดอกหนึ่งพี่น้อง เอาเห็ดไข่ข่อย เอาไว้หันสักก้อนพี่น้อง เห็ดไข่ พูดไหมพี่น้องมึงดู กำลังเป็นกลุ่มเป็นโงนอยู่บนป้าดอยู่ข้างใน ไต่เหอะใหม่อยู่พี่น้องมึงดู ดอกกำลังเป็นแต่กินแซ่บเลยตอนนี้พี่น้อง เสียงนกเพิ่นได้ยินเสียงคนมาพี่น้อง บางที่ก็เก็บเหียมือได้พี่น้องเด้อ อัน เบิ่งแต่กล่องไรก็บ่เห็นพี่น้องเลย โอ้ย แม่ยายพรเอาเห็ดไข่กันเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งพี่น้องวางหันกะ เห็ดหยังก็เห็ดไข่พันเฒ่าแล้วพี่น้องข้ามไปเบิ่ง อันอยู่ใต้อันห่มใหม่ก็เอาบ่ได้พี่น้อง ยายพรก็เลยมาพามาหมองนี่พี่น้องเบิ่ง ดอกใหญ่ๆเลยพี่น้อง โอ้ยเบิ่งเลย อันนี้เห็ดหยังกับพี่น้องเห็ดตะปูบ้านเฮาพี่น้องเลย อันนี้เห็ดตะปูพี่น้องนี่ เห็ดตะปูตะปี้ เอาขอโทษเด้อ เอาเพิ่นขึ้นมาแล้วก็ทิมเพิ่นพี่น้องมึงดูนี่ เห็ดมันปูมีแต่ดอกใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย เบิ่งพี่น้องพุ่นน่ะ เห็นบ่ เพิ่นเกิดห่างๆเลยพี่น้องแต่ว่า เพิ่นดอกใหญ่เนาะค่ะนะ ไปไปเข้าไปเบิ่งเลยพี่น้อง โอ้ย โอ้ยกำลังเกิดเลยตอนนี้พี่น้อง กำลังเกิดกิน ดอกกำลังเป็นตาแซ่บเลยพี่น้อง มาเก็บเห็ดกับหมานหมานตามเดิมพี่น้องเอ้ย เบิ่งขาเพิ่นพี่น้องมัน โอ้ยเบิ่งพี่น้อง อันนี้เพิ่นเป็นจีเนาะค่ะเนาะบ่เอาอันนี้ก็เป็นจีคือกันพี่น้องต้องเพิ่นเราก็เอาเพิ่นซะ เอาไปเฮ็ดขาเพิ่นหักแล้วพี่น้อง โอ้ยสองดอกก็คืออยู่ไกลนะ โอ้ยเบิ่งพี่น้องเบิ่งขาเพิ่นดู โอ้ยขาหักเบิด เบิ่งนี่ กำลังงามๆเลยพี่น้อง โอ้ยเข้ามาไปทางพี่พี่น้องพุ่นนะ เห็นป่ะพี่น้องให้เบิ่งเด้อ โอ้ย ต้องคอยย่างเด้พี่น้อง โอ้ยเบิ่งนี่ ห้อยเพิ่นเฒ่าแล้วพี่น้อง ห้อยคนเจ็บไปแล้วจ้ะนี่ เพิ่นเฒ่าแล้วพี่น้องพาไปเบิ่งหมอง หมองอื่นก่อนนะคะนะ เบิ่งพี่น้อง เฮ็ดกลุ่มนี่งามคักพี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่ เบิ่ง มามามาเก็บพี่น้อง มาหอดกะลุยลูกเดียวละยายพรพี่น้องเอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่เนี่ยดอกใหญ่ๆพี่น้อง อุ้ยอุ้ยอุ้ยยึกยึกพี่น้องยึก จ้ะ มึงเนี่ย ดอกใหญ่ๆสวยๆเลยค่ะ เก็บแป๊บๆพี่น้อง โอ้ยบางพี่น้องบางสองดอกก็คืองามแท้เบิ่งดู เห็นไหมงามๆไหมพี่น้อง เบิ่งกำลังเป็นจีก็มีพี่น้องมึงเนี่ย โอ้ยสวรรค์เพิ่นงามค่ะพี่น้อง โอ้ยเบิ่งพี่น้อง เห็ดกำลังสิเกิดอีกแล้ว เบิ่งนะ ดอกกำลังเป็นตาฮัก ตะเอตะแอะเลยพี่น้อง <laughs> กำลังน่ารักเลยเบิ่งเนี่ย โอ้ยสวนขาเพิ่นพี่น้อง เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เบิ่งเป็นกลุ่มเลยพี่น้องมาดู โอ้ย เบิ่งพี่น้อง เบิ่งพี่น้องมันกำลังเป็นจีอยู่เบิ่งดู เบิ่งเนี่ย ไปไปพี่น้องเฮาข้ามไปทางพุ่น พี่น้องเห็นบ่ อุ้ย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  เห็ดมันปูพี่น้องเห็ดมันปู เบิ่งเนี่ย เบิ่งพี่น้องมีแต่ดอกใหญ่ๆเบิ่งดู โอ้ยเป็นจีอยู่กับมีพี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ย เพิ่นคือสิบ่บานดอกถ้าหนาวมากเลยพี่น้องถ้าหนาวมากเพิ่นบ่บานเด้ เพิ่นก็สต็อปเลยแหละพี่น้องเอ้ย สี่ดอกนี่พี่น้องดู ปาดเบิ่งไง อุ้ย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  เบิ่งพี่น้องพุ่นงามงาม อุ้ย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  พี่น้องครับไปเบิ่งมุมนั้น มุมนั้นมันอีหยังพี่น้องนั่น มุมนั้นก็เห็ดมันปูพี่น้องมาเบิ่งทางนี้ เบิ่งพี่น้อง ป๊าด ป๊าดพี่น้องเห็ดมันปูสะอ่อนน้ำยายพรบ่ เบิ่งพี่น้องเฒ่าก็มีหนุ่มก็มี สิเอาตั้งแต่หนุ่มๆเด้อค่ะเด้อ เบิ่งเนี่ย สะอ่อนขาเพิ่นพี่น้องพูดน่ะ เบิ่ง มีแต่ดอกใหญ่ๆบานๆพี่น้องเอ้ย โอ้ยอยู่ใต้เหอะใหม่พี่น้องมางามคักแท้ พูดน่ะ งามๆไหมพี่น้อง ป้าดพี่น้องมึง พี่น้องเบิ่งเด้อพุ่น เพิ่นอยู่ใต้เหอะใหม่พี่น้องงามคักบ่ ป้าดเฮ็ดจังได๋สิเอาได้เบิ่งยายพรสิเอามือจกเข้าไปลองมึงเด้อพี่น้อง พี่น้องดูงามๆมึงดู โอ้ยเบิ่งนี่ ขาเขาพี่น้อง อ้าว โอ้ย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  ว้าวพี่น้อง มึงดูได้เยอะ โอ้ยเฮ็ดจนเฒ่าเบิดละพี่น้องมึงซุมนี้เพิ่นเฒ่าแล้วโอเคเนาะค่ะเนาะ กำลังงามๆพี่น้องนี่ เบิ่ง เพิ่นอยู่ใต้หมูดเพิ่นบ่ทันได้พ่นขึ้นมาเด้พี่น้อง มุมนี่ไข่เนี่ย โอ้ยดอกงามๆเลยพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่งมุมนี่พี่น้องเบิ่งมุมนี่ เบิ่งเพิ่นเพิ่นอยู่ใต้เงาไม้พี่น้อง อุ้ยอุ้ยแต่ยายพรตัดขาก่อนนะคะเด้อ โอ้ยพี่น้องเบิ่ง โพดพ่อว่าพี่น้องเฮ็ดมันปู โอ้ย ก็อดบ่ได้พี่น้อง อด อดเป็นเสียงจิ้งจกบ่ได้พี่น้อง ลูกเดียวเลยล่ะพี่น้องเลยค่ำได้จุปากลูกเดียวพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่งามๆ โอ้ยมามาพี่น้องมากลุ่มเดียวนี่ก็สิ ล้นถุงพุ่นตัวนี้พี่น้อง ยายพรสิมาทางนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นว่างวกใส่งวกขวาเด้อพี่น้องเพิ่นเป็นเขาเฮาก็ต้องได้ ได้เก็บเป็นไอ้แพร่ขึ้นไปเนาะค่ะเนาะ เบิ่ง โอ้ยมาทางนี้ก่อนพี่น้องมึงดูนี่ ทางนี้กับพ่อทางนี้เบิ่งอันนี้เพิ่นเพิ่นล่วงโรยละพี่น้อง เฮาสิหาเอาแต่ซุ่มนุ่มๆเนาะค่ะเนาะ โอ้ย พี่น้องโอ้ยอันนี้เพิ่นล่วงโรยละพี่น้อง เบิ่ง สะอ่อนพี่น้องคนละสะอ่อนเฮ็ด ดอกงามๆเลยพี่น้อง แต่แต่แต่ พูด ยังตั้งหลายเลยพี่น้อง ถุงเห็ดข่อยก็สิเต็มละพี่น้อง มาเบิ่งอยู่ดูนี่ พี่น้อง เบิ่ง ถุงเห็ดข่อยเต็มแล้วพี่น้องข่อยตัดขาเห็ดก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย จัดการขาเห็ดก่อนพี่น้องโอเคเนาะค่ะเนาะแล้วยายพรสิเก็บต่อให้เบิ่งเนาะค่ะ เบิ่งพี่น้องยายพร ตัดขาเห็ดเรียบร้อยแล้วพี่น้อง โอเคเนาะค่ะเนาะ ยายพรก็สิขอกลับบ้านไปเฮ็ดงานก่อนพี่น้องยายพรก็ได้แค่นี้ละมื้อนี้พี่น้องตัดขาเรียบร้อยแล้วนะคะเนาะยายพรก็ขอ จบคลิปซ้ำนี้ละค่ะหวัดดีค่ะ